เจริญสุขท่าน สาธุชนทั้งหลาย ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่มีความหมายเป็นอย่างยิ่ง ต่อชีวิตของเราทุกคน วันเดือนปี ก็คือเรื่องของกาลเวลา เรามีเงินไม่ใช้เงิน เงินก็ยังอยู่ เวลาจะใช้หรือไม่ใช้ก็หมดไป เวลาที่หมดไปก็คือความชราคร่ำคร่าในชีวิตของเรา ทุกคนเกิดมามีเวลาเท่ากัน แต่ประโยชน์ของการใช้เวลาเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนบางคนเกิดมา ยากจนแต่ร่ำรวยได้เพราะเวลามีค่า บางคนเกิดมา ร่ำรวยแต่ยากจนเพราะใช้เวลาอย่างฟุ่มเฟือย อย่างสุรุ่ยสุร่าย ฉะนั้นการใช้เวลากับการใช้ชีวิตเนี่ย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ท่านสาธุชนทั้งหลายเราทุกคน อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของกาลเวลา ถ้าเราอยากจะเจริญก้าวหน้าต้องทำเวลาให้มีความหมายมากที่สุด พูดไป ก็อาจจะยังไม่เห็นตัวอย่างชัดเจน อาตมาภาพเห็นคนหลายคน มีความเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียงโด่งดังเพราะว่าเขาทุ่มเทกับการใช้เวลาให้มีคุณค่า อย่าง กรณีของลลิสา มโนบาล ซึ่งเป็นนักร้อง คนไทยที่ไปดังที่เกาหลีดังในเมืองไทยด้วย ค่าตัวก็แพง ทำเงินทำทองเยอะแยะมากมายชื่อเสียงของประเทศเธอก็ให้ได้ด้วยจากเด็กบ้านนอกบ้านนา จากเด็กตัวดำๆอยู่กลางทุ่งนา แต่ว่าเวลาของเขามีค่ามาก เขาบอกว่าต้องฝึกฝน ฝึกเต้นฝึกร้องฝึกภาษาเรียนทั้งภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นภาษาจีน วันหนึ่ง18ชั่วโมง วันหนึ่ง16ชั่วโมง แต่ละวันเนี่ยมีคุณค่ายิ่งใหญ่อยู่ตลอดเวลาเพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าเวลาเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยทำให้เขามีความหมายยิ่งขึ้น เงินทองข้าวของที่ได้มาเนี่ย มันเป็นเงินทองที่ทำจากการฝึกฝนตนเองด้วยการใช้เวลาให้มีคุณค่าที่สุด พวกเราทุกคน อยู่ที่ ทำงานอยู่ที่การฝึกฝน ถ้าเราไม่ต้องการให้ เวลาของเราสูญเปล่าเราก็ต้องดูว่าวัยของเรางานของเราภาระหน้าที่ของเราเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเราทำความเข้าใจอย่างนี้ได้แล้ว เวลาที่ผ่านไปแต่ละนาทีไม่ว่าจะเป็นปีเก่าหรือเป็นปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันก็มีความหมายเท่าเดิมแหละ ความหมายคืออะไรความหมายว่า เราต้องฝึกฝนอบรมตนเองอย่าให้เวลาสูญเปล่าโดยที่เรา ไม่มีอะไรดีขึ้นในแต่ละวัน ความรู้ ทักษะ ความก้าวหน้า จะหาเงินเงินก็ต้องเพิ่มมากขึ้น จะหาปัญญาปัญญาก็ต้องเพิ่มมากขึ้น จะหามิตรภาพมิตรภาพก็ต้องเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราใช้เวลาเท่ากันแต่เป็นไปในทางลบ เราก็ได้ ศัตรูมากขึ้น ปากของเราแทนที่จะพูดในสิ่งที่มีเสน่ห์เราก็ได้ศัตรูมากขึ้น ตรงกันข้าม ทำใหม่คิดใหม่ สร้างอนาคตใหม่ สร้างวันเวลาเดือนปีนี่ให้มันใหม่ขึ้นมา พอใหม่ขึ้นมาแล้วปีใหม่มันถึงจะทำให้ชีวิตของเราใหม่ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตใช้เวลาให้มีคุณค่านะปีใหม่ก็เหมือนปีเก่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เป็นข้อคิด เป็นแรงบันดาลใจสำหรับ เยาวชนสำหรับประชาชนทั้งหลาย พี่น้องคนไทยของเราทุกคนให้ก้าวข้าม ปีเก่าอย่างปลอดภัยเริ่มต้นปีใหม่ อย่างสดใสขอเจริญพร